โอ้โหใครทำบุญก็ถูกหวยมีโชคมีชัย
ถูกหวยเลยแล้วไม่มีเยอะนี่พอดีผู้ชมบอกว่าเนี่ยอย่างเงี้ยอาจารย์ทำไมโยมบอกเรามีอยู่ตรงนี้ทำให้ลูกศิษย์นี่มาปล่อยให้ตรงนี้หน่อยสิ
อือฮึ อือ
หมดเลยนะไม่มีเลยนะ
ครับผม เข้าใจเข้าใจเดี๋ยวลูกจะประชาสัมพันธ์เรื่องว่ามีจำนวนเท่าไหร่
มีแค่ นิดเดียว ใช่
แล้วหมดแล้วหมดเลยจริงๆเพราะอาจารย์เป็นครูบาอาจารย์
ไม่มี
ของลูกศิษย์ลูกหาทั้งประเทศอย่างเงี้ย
ถูกต้องไม่มี
สัจจะวาจาต้องเป็นอย่างนั้น
หมดเลย
ตอนนี้เดี๋ยวลูกขออธิบายอีกอย่างหนึ่งขอถามฮะ แล้วเมื่อกี้องค์ใหญ่
องค์ใหญ่
องค์ใหญ่ก็คือในองค์หน้าอกของท่านอาจารย์พ่อของผมนี่แหละนะฮะ
ใช่ใช่ คือตั้งบูชาที่บ้านก็ได้ขึ้นคอก็ได้
อ่ะ ครับตอนนี้มาดูองค์เล็กฮะนี่ฮะ
ครับผม
องค์เล็กนะฮะ
ครับ
เอาละครับนี่
องค์ได้มีผู้หญิงไง
เอาไหนฮะอาจารย์
สวยเหมือนกันเลยแต่ว่าย่อลงมา
เดี๋ยวลูกแกะให้
แตกลายงาเลยเนื้อสวยมาก
โอ้โหแตกรายงานเหมือนพระสมเด็จเลยนะฮะ
เหมือนกันเลย
อาจารย์พ่อเอาปากกาชี้จิ้มเราเอากล้องส่งมองได้เลยครับ
เนี่ย เดี๋ยวดูไหมแตกลายงาเห็นไหมเนี่ย
อาจารย์พ่อถือได้เลยนะครับ
เห็นไหมนี่เห็นไหม
อ่ะ
เห็นไหม
โอ้โหแตกรายงานจริงๆด้วยนะฮะ
ไปดูเขาไม่มีที่ไหนมี
งั้นเดี๋ยวลูกขออนุญาตเข้าไปหากล้องของ
นั่นแหละนั่นแหละสวย
น้องๆทีมงานนะฮะ